สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำแพนเค้กกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมอย่าทิ้งค่ะ สามารถนำมาทำเป็นแพนเค้กหอมๆนุ่มๆ ทานกันอย่างอร่อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกก็ให้เราเตรียมส่วนผสมก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้นะคะ อัตราส่วนเดี๋ยวเราจะแปะไว้ใต้คลิปสามารถกดดูได้ตรงคำว่าเพิ่มเติมค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้นำกล้วยน้ำว้าสุกงอมมาบดให้ละเอียดค่ะ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นไม้พายนะคะ ในการสับบี้ไปเรื่อยๆจนกว่ากล้วยของเราจะละเอียดดีค่ะ พอเราสับบี้มาจนกล้วยของเราละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ นมจืดเราใช้เป็นนมจืดโรงเรียนนะคะ ถ้าเกิดใครจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันพืช กลิ่นวานิลา เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่เบอร์สองหนึ่งฟองค่ะ เราก็จะตอกใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ พอผสมส่วนที่เป็นของเหลวเสร็จแล้วก็ให้เราใช้ไม้พายคนตะล่อมแป้งให้เข้ากันดีเล็กน้อยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นตะกร้อมือนะคะ ในการคนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมที่เป็นของเหลวเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมส่วนผสมที่เป็นของแห้งกันค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ผงฟูค่ะ ยี่ห้อก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้คนส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีเราก็จะมาเติมแป้งสาลีตาพัดโบกนะคะ สูตรนี้เราก็จะร่อนแป้งด้วยนะคะ การร่อนแป้งจะช่วยทำให้ตัวขนมของเรามีความฟูดีค่ะ พอร่อนแป้งลงไปจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตะกร้อมือค่ะ ค่อยๆตะล่อมแป้งนะคะ ให้เข้ากันดีค่ะ เราก็จะใช้ตะกร้อมือนะคะ คนตะล่อมแป้งไปในทิศทางเดียวกันค่ะ เราก็จะทำอย่างเบามือนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งเขากระเด็นออกมาค่ะ พอเราใช้ตะกร้อมือตีมาได้สักพักนะคะ ส่วนผสมก็เข้ากันดีประมาณนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะออกแรงนิดนึงนะคะ ตีให้แรงๆค่ะ เพื่อให้ตัวแป้งเขามีลักษณะที่ฟูตัวนะคะ พอตีมาจนแป้งและส่วนผสมเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ ให้นำถุงพลาสติกมาคลุมไว้เพื่อกันไม่ให้แป้งโดนลมนะคะ พักแป้งครบ สามสิบ นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แป้งของเราก็อิ่มน้ำดีแล้วนะคะ เราจะนำแป้งไปอบบนกระทะกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะคนอีกรอบนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ คนเสร็จแล้วลักษณะแป้งที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ข้นไม่เหลวเกินไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกก็ให้เราตั้งกระทะค่ะ เปิดไฟใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะคะ วันนี้เราก็จะทำบนแก๊สปิกนิกนะคะ ใส่กระทะเทฟลอนค่ะ ถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่มีกระทะเทฟลอนก็สามารถใช้เป็นกระทะอย่างอื่นได้ค่ะ ก่อนที่เราจะนำแป้งลงไปก็ให้เราคนก่อนนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมได้เข้ากันอีกรอบค่ะ เราก็จะทำในกระทะใบเล็กนะคะ ก็ให้เราใส่แป้งลงไปหนึ่งทัพพีค่ะ ใส่แป้งลงไปแล้วก็รอสักพักจนกว่าแป้งจะสุกนะคะ การที่เราหยอดแป้งลงไปนะคะ ก็กำหนดไม่ได้นะคะว่ากี่นาทีแป้งถึงจะสุก ก็ให้เราหมั่นสังเกตเอานะคะ พอแป้งสุกดีก็ให้เรากลับด้านแบบนี้เลยค่ะ ก็ให้หมั่นสังเกตเอานะคะ เพราะว่าความร้อนแต่ละบ้านอาจใช้ไม่เท่ากันค่ะ พอขนมสุกดีแล้วก็ให้เราตักออกไว้ก่อนค่ะ แล้วก็นำแป้งรอบใหม่ลงไปทอดต่อเลยนะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งแผ่น เราก็จะได้ขนมสวยๆหอมๆแบบนี้เลยนะคะ ย้ำนะคะ ก่อนที่จะนำแป้งลงไปทอดรอบใหม่ เราจะต้องคนทุกครั้งค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมเขาได้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งลงไปแบบนี้ค่ะ ใช้แป้งอยู่ที่หนึ่งกระบวยนะคะ จากนั้นก็รอจนกว่าแป้งจะสุก เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะหมดนะคะ ขนมของเราก็ทอดเสร็จหมดแล้วค่ะ สีสันก็สวยน่าทานเลยนะคะ ส่วนเนื้อแป้งก็จะมีความนุ่มฟูค่ะ แล้วก็มีความหอมของนม ก็มีกลิ่นหอมของกล้วยน้ำว้ามากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะราดน้ำผึ้งนะคะ ลงไปเพื่อเพิ่มความฉ่ำให้กับขนมของเราค่ะ ส่วนน้ำผึ้งนะคะ ใครชอบมากก็ให้ราดตามความชอบเลยนะคะ ส่วนของเราก็จะราดให้ฉ่ำๆหน่อยค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยนะคะ สำหรับเมนูแพนเค้กกล้วยน้ำว้าค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ